จดจำตำบลของหนู
ลุงแอดคะ ที่บ้านของหนู ซึ่งอยู่ที่ตำบลโคกสว่าง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะลุงแอด ที่ตำบลของหนูในบางช่วงของทุกปี เราจะมีการออกหาขี้ใต้ เจ้าขี้ใต้นี้จะมีอยู่ตามต้นเต็งรังเท่านั้นค่ะลุงแอด ดังนั้นพวกเราเองก็ควรจะต้องทดแทนด้วยการดูแลและเอาใจใส่ธรรมชาติของเราให้ยั่งยืนเช่นกันใช่ไหมคะลุงแอด
เห็นน้องๆเยาวชนมีจิตใจรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบลของน้องๆเช่นนี้ ลุงแอ๊ดก็ดีใจนะครับ และก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้ช่วยกันเขียนเรียงความดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติในตำบลของหนูส่งมาประกวดกันครับ
จดจำตำบลของหนู